วันนี้ เป็นวันลอยกระทง จุกรูสวัสดีจ้ากับผมนกอ้วนมาแล้วจ้า กลับมาอีกครั้งกับกิจกรรมวันลอยกระทง ซึ่งก็มีด่านใหม่เข้ามานะจ๊ะ เป็นด่านที่ยากแสนยาก เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูเป็นวิดีโอเล็กๆน้อยๆ คือด่านใหม่เนี่ย ถามว่าสนุกไหม สนุก แต่ภาพมันแปลกและมอนก็ยากยากเลือดประมาณ สองสาม หมื่น เวลร้อยสองร้อย โอ้โห ใครก็จะไปไหวละ อืม ไม่เชื่อก็ลองไปดูนะทุกคน แล้ววันนี้ที่เรามาเนี่ย เราจะพาทุกคนเนี่ยไปดูว่าในเกม สิบสอง หางเนี่ย เขาลอยกระทงยังไง แต่ถ้าจะลอยคนเดียวมันก็เหงาใช่ไหม เออ มันต้องมีกับเพื่อน งั้นเดี๋ยวเราขอไปซื้อกระทงก่อน กระทงอ่ะมันมีสามแบบ ไปคุยกับคุณลินลิน
ลายลาย ซื้อเยอะๆนะจ๊ะ
ซื้อเยอะๆเลยนะจ๊ะ แบบแรกนี่กระทงแบบที่หนึ่ง แบบที่สอง แบบที่สาม เดี๋ยวผมเนี่ยจะซื้อทั้งหมดเลย อย่างละหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวเอาไปลอยให้ทุกคนดูว่ามันเป็นยังไงเนาะ โอเคซื้อมาเรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณมากจ้า
และเดี๋ยวถ้าลอยกระทงอ่ะมันต้องลอยกับเพื่อน แล้ววันนี้สมาชิกในกิลด์ไดฟุกุส้มตำอ่ะเขานัดกันลอยสามทุ่ม
ใครใจดีช่วยหางานให้กวิ้นทีสิ
เดี๋ยวผมอ่ะจะตัดช็อตไปตอนสามทุ่มเลย แล้วเจอกันอีกทีนะจ๊ะจุกกู้ที่ที่สวนแสงละกัน อืม เจอกันเขาลอยกระทงกันที่นั่น บ๊ายบาย
สู้นะ
นี่ทุกคน เรามาอยู่กันที่ท่าศูนย์สวนแสง เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันเป็นยังไงกิจกรรมในเกม สิบสองหางลอยกระทงเนี่ย โอ้โห คนเยอะมาก เต็มเมืองเลย เต็มแมปเลย อือหือ แล้วปาวานไปอยู่อะไรกลางแม่น้ำอย่างนั้นนะ เอ๊ะ เขาทำอะไรอ่ะ ดีจ้า ดีจ้า น้องแกะรออยู่ที่ท่าน้ำทุกวันเลยนะจ๊ะ <laughs> มากะคายอ้า เราต้องเล่นมุกนี้ไป แล้วเรา ลอยในใจ เธอได้ไหม
君の虜になってしまえばきっと。
ไหนลอยได้ยัง
ลอยได้ยัง
ก็เนี่ยถามอยู่เนี่ยเมื่อไหร่จะบึ้ม
ในหัวหน้าคิวฉันไปก่อนละกันไปเอาไปเร็ว
เฮ้ย บึ้มแล้ว
เอ้าไปแล้ว
บึ้มเลยปะ
ไปเร็วหนึ่งสองสามไป
ไหนอะไหนกระทงอะ เฮ้ย ไปแล้ว
โอ้ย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 
โอ้
enemy spotted
ขอให้มีคนดูคลิปช่อง STAREARTH เยอะๆ อืม
เขาบอกว่าถ้าสมมติพูดแล้วมันจะไม่เป็นจริง
อ้าว
อ้าว
เรียบร้อยเลย
มันต้องมันต้องคิดในใจไม่ใช่เหรอ
ลงเต็มเลย
<chuckles> เฮ้ยกระทงใครอ่ะ กระทงขนมปังนี่
เอาลอยอีกอันหนึ่งลอยอีกอันหนึ่ง
ใครลอยกระทงจิ๋วอ่ะ
เออ
โอ้ยกระทงเต็ม
มันก็ทงเต็มไปหมดเลยอ่ะ
สังเกตมันมีปลาปลาปลาจุก
โอ้โหสุดยอดแต่ละกระทง
เฮ้ย
นี่กระทงขนมปังนี่นะ กระทงหนึ่งกระทงหนึ่งขนมปังกระทงสองใบตองกระทงสามอันใหญ่
มีกระทงกบด้วยอะ กระทงกบของใครอ่ะ
ไอกระทงอันนี้มันกดครั้งเดียวแล้วหายไปเหรอ
สีชมพู เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอลอยลอยโคมโคมลอยก่อน
มันกี่บาท
อ้าวนี่ไงโคมลอย ไปแล้ว
มันกี่บาทอะเดียวเหรอ
โอ้มันเห็นคนเดียวอ่ะมันไม่เห็นคนอื่นอ่ะ
จบละ ก็ลอยกระทงอันใหญ่ไปเลยละกัน
แล้วไม่ห่างเลย ลอยตัวเองยั่ว
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
และเมื่อเราได้ลอยกระทงกับสมาชิกในกิลด์ไดฟุกุเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ทางแอดมินเกม สิบสองหางเขายังจัดกิจกรรมเผื่อได้ของรางวัลให้ส่งรูปภาพที่เราลอยกระทงคู่กับกระทงพร้อมเห็นชื่อเรานะจ๊ะ นี่เลยส่งอันนี้คือรูปตัวอย่าง พอเราส่งปุ๊บก็มาลุ้นรางวัลว่าเราจะได้รางวัลหรือเปล่า นี่แหละกิจกรรมลอยกระทง
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่ง